วัตถุดิบสำหรับเฮ็ดขนมปังนะคะ ทุกคน พ่อใหญ่เฮ็ดขนมปัง เราเคยเป็นเชฟค่ะ เราเคยเฮ็ดร้านอาหาร เคยเฮ็ดงานเป็นเชฟมาก่อน ใส่นมเข้าไป 2กระบวย บ่พอหั่น 3กระบวย 4 5ใส่นมสด 5 <laughs> อุ่น นมสด
Husk for gluten free.
บอกแล้วว่าเฮ็ดไปวัดนำได้บ่เพราะว่ามื้ออื่นสิไปวัดนะคะ ทุกคน ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเฮ็ดขนมปังไปวัดนำได้บ่ได้พุ่นน่ะ เนี่ย เราต้องการ37โอเค เราหมักไว้ประมาณ40นาทีนะคะ ทุกคน หลังจากที่ผสมส่วนผสมแล้วก็ตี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 แล้วก็หมักทิ้งไว้40นาที มันก็สีฟูแบบนี้นะคะ
Fi.
<laughs> อย่า มาซอยพ่อใหญ่เฮ็ดขนมปังนะคะ ทุกคน โอ้ สีเหลืองสวยงามมาก เนี่ย I can help you.
Yeah. Mix
นวดแป้งนะคะ
Er.
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ครีมทาเด้อทุกคน ทาหน้าขนมปัง เนยนะคะเฮ้ย วานิลา
Vanilla.
วานิลา หลังจากนวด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 มือแล้วก็
Vanilla saffran.
นวดมือแบบนี้แล้วก็มานวดใหม่ นวดใหม่เป็นแผ่น เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม ทุกคน แล้วนวดแล้วก็จะทาแบบนี้นะคะ ทาอะไรล่ะ
Vanilla butter.
แล้วก็สิตัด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  แล้วหน่วยได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็ทาด้วย วานิลานะคะ แล้วก็สิตัด ใส่ รออบนะคะ รออบ8 นาทีนะคะ นี่คือรออบนะคะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะทาไข่ ว้าวเบิ้งทาไข่
ทาไข่
Again please.
ทาไข่
ทาไข่ ทาไข่ให้ขนมปัง ทาไข่แล้วเราก็สิใส่ตู้อบ เห็นตู้อบบ่พี่น้อง เราอุ่นเครื่อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาออกอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน มันเป็นเกล็ดน้ำตาลนะทุกคน
More.
มอง ได้หลายนะเพิ่ม มันออกหวานหวานเนาะ โอเค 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 เข้าไปแล้ว7 นาที
That is
น้ำตาลแดง
how can come out in 1 year.
น้ำตาลแล้วมากวน น้ำตาล แดงน้ำตาลแดงมากวนนะคะ
You see it? Wow, wow, wow.
รอนะคะทุกคน7 นาที7 นาที7 นาที มาดังเบิงหยัง
Don't like when the movie.
มานั่งเบิงหยังพ่อใหญ่ มานั่งเบิงขนมปังเจ้าของ Look yummy, look yummy.
Yeah, you say อร่อยมากๆ
<laughs> อร่อยมากๆเฮ็ดขนมปังไปวัดพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้าเราไปวัด เอาขนมปังไปวัดน้ำนะคะพ่อใหญ่ท่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ท่าน้ำตาลแดงสิยิงวานิลาแล้วนะคะทุกคน
Inside? No. Go inside.
Inside ข้างใน
Yep. Yep. And
อันนี้เครื่องยิงวานิลานะคะทุกคนยิงเข้าข้างในเลยนะคะ
More sugar, vanilla. <laughs>
<laughs> More sugar แล้ววะเพิ่มความหวาน Ik bin finish darling.
No, more, more, more. You can check, check.